จะมากันเมื่อนี้เมืองทุ่งยั้งนะค่ะเพราะว่าถ้าหากว่าท่านได้ไปที่ทุ่งยั้งนะท่านจะต้องติดใจเพราะว่าทุ่งยั้งเราเดินทางสะดวกไกลจากตัวเมืองแค่ประมาณห้ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ไปตามถนนบรมอาสน์นะไปถึงก็พอ เข้าเขตเมืองทุ่งยั้งปุ๊บนี่ก็จะมองเห็น ประตูเอ พระบรมธาตุเลยนะคะเห็นมองเห็นพระบรมธาตุมองเห็นหลังคาพระวิหารเลยนะแล้วก็ พอเราไปถึงตรงนั้นเราก็จะได้ไหว้หลวงพ่อประธานเข้าได้ไหว้พระบรมธาตุซึ่งมีอัฐิของพระพุทธเจ้าบรรจุอยู่ในนั้นแล้วเราก็จะได้เลยไปไหว้นู่นเลย วัดพระแท่นศิลาอาสน์ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวพุทธทั้งหลายนะคะหรือว่า พอไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเที่ยวตรงไหนเรามีอีกหลายที่เลยที่ไกลๆไกลๆตรงนั้นนะอย่างเช่นว่าสวนสาธารณะหนองพะเลไปนั่งจิบกาแฟสัก ตรงไหนสักที่หนึ่งบริเวณรอบหนองนั้นก็มีมีหลายลานอยู่นะคะ
โยงไปกับลำพูนได้
อ่าแล้วก็
ใช่
อ่า
เพราะเรา
ลัดมาทางทางสายไหนก็จะมาเจออ่าเวียงเจ้าเงาะเจอบ่อน้ำทิพย์หรือว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ว่า
ที่ไม่รู้แต่ฝายหลวงนะครับ
อ่าเป็นบ่อน้ำที่
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหกมาก็จะเชิญน้ำจากบ่อเวียงเจ้าเงาะนี้นะครับไปส่งองค์เจ้าพ่อ
อ่าเข้ามาตักน้ำไปทำพิธีหลวงอะที่เวลาพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัว
ฟ้าห้ามกุมารนะครับ
อ่าจะขึ้นครองราชย์หรือว่าจะ
อนุสาวรีย์ที่ฝายหลวงอำเภอลับแล
มาเฉลิมฉลองมีการเฉลิมฉลองอะไรก็จะตักน้ำจากบ่อน้ำทิพย์นี่ไปนะคะอ่าตรงเวียงเจ้าเงาะนั่นก็มี
จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
<coughs> จะมี
นะครับก็เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
คูเมืองนะคะจะมีคูเมือง สองชั้นมั่งสามชั้นมั่งเหมือนลักษณะที่ สุโขทัยเลยนะคะ ก็ว่ากันว่าที่ว่ามีเวียงเจ้าเงาะเนี่ยก็ก็สืบเนื่องมาจากที่ว่า เรื่องสั่งคองของรัชกาลที่สองนะคะแล้วก็ เขาบอกว่าคนทุ่งยั้งเนี่ย เป็นเมืองท้าวสามนมาก่อนนะคะเป็นเมืองของท้าวสามนที่นี่ก็มีเวียงเจ้าเงาะเมืองท้าวสามนนะคะอ่าออกจากเวียงเจ้าเงาะมานะคะออกมาจากเวียงเจ้าเงาะมาก็โอ้โหจะหิวยังนะเนี่ยเออจะไปกิน อาหารพวกก๋วยเตี๋ยวพุงวัว ของของเจ๊แมวก็ได้นะหรือจะไปทางหลังอีกหน่อยก็จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวยายพิษ ร้านอาหารยายปลิวโอ้โหร้านอาหารยายปลิวนี่มีของกินเยอะมากเลยนะคะมีของกินเยอะมากเลย นะท่านก็ จะได้เห็น ทิวทัศน์นะมองไปทางกลางนานู่นก็มองทะลุเห็นเลยนะคะอ่าเนี่ย แล้วก็โอ้เรื่องของกินนี่ตลอดเส้นทางเลยนะคะของกินเนี่ยตลอดเส้นทางเลยอ่าหรือว่าท่านจะไปดูศูนย์การเรียนรู้ข้าวเกรียบว่าวนี่ข้าวเกรียบว่าวของเรานี่ ไปถึงนู่นเลย ถวาย ถวายพระเทพเลยละนะคะ จากจากบ้านทุ่งยั้งเหนือเนี่ยนะคะ จากข้าวเกรียบว่าวก็จะมีข้าวเกรียบพอดีคำอีกอันนี้ก็เป็นสินค้าโอท็อปที่ สร้างรายได้ให้กับ ชุมชนทุ่งยั้งเราเนี่ย ปีหนึ่งไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ แล้วก็หรือว่า จะไปเที่ยวตาม แหล่งเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะจะไปไปชมแหล่งเศรษฐกิจพอเพียงก็ มีอีกหลายที่อ้าวไป เที่ยวหลายที่แล้ว อ่ะก่อนที่จะกลับเข้าเมืองอีก <laughs> ก่อนที่จะกลับเข้าเมืองอีกแม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวใบตองตรงนั้นโอ้ยคนนี่จอดรถกันยาวเหยียดเลยละแต่ละวันเพราะว่าเอออยู่ข้างถนนใหญ่เลยนะคะ อ่าเนี่ยเราก็เดินทางสะดวกถ้าหากว่าท่านจะไปทุ่งย่างนะจะไปนอนก็ได้มีเกสต์เฮาส์มีที่พัก มีอะไรอุ้ยหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าดูท่านจะอยากไปแบบว่าเอ่อเป็นหนองน้ำหรือว่าเป็นเนินเขา อ่าหรือว่าเป็นห้วยหนองคลองบึงโอ้ยพาเที่ยวได้ตลอดเลยนะคะยังไงก็ เชิญชวนอยากไปมาแล้วนี้คุยมาตั้งนาน <laughs> ไม่รู้ว่าอยากไปกันหมอนะคะ จะไปไม่ไป ไปเก๊อ้าวถ้าไปก็เดี๋ยวมานะคะ